สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้เรื่องที่ครูนำมาสอนนักเรียนนะคะ ก็คือเรื่องของผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าค.ร.น.นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการหาค.ร.น.นะคะ เรามาดูสถานการณ์ดังต่อไปนี้กันเลยค่ะ คุณครูมีสถานการณ์ให้นักเรียนนะคะ ก็คือนะคะใบบัวและต้นกล้านะคะ เริ่มออมเงินพร้อมกันและออมทุกวันนะคะ โดยที่ใบบัวเนี่ยออมเงินวันละ 4 บาท ต้นกล้าเนี่ยออมเงินวันละ 6 บาทนะคะ ซึ่งจากการออมเงินของใบบัวและต้นกล้านะคะ ครูสามารถสรุปเป็นตารางได้ดังนี้นะคะ ซึ่งจากตารางนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าใบบัวออมเงินวันละ 4 บาททำให้จำนวนเงินออมทั้งหมดในแต่ละวันของใบบัวเนี่ยเป็น 4 8 12 16 20 24 28 32 ตามลำดับนะคะ ซึ่งจำนวนเหล่านี้นะคะเป็นผลคูณของ 4 นะคะ หรือเป็นพหุคูณของ 4 แสดงว่าจำนวนเหล่านี้ 4 หารได้ลงตัวนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของเงินออมของต้นกล้านะคะ ต้นกล้าออมเงินวันละ 6 บาททำให้จำนวนเงินออมทั้งหมดในแต่ละวันของต้นกล้าเนี่ยเป็น 6 12 18 24 30 36 นะคะ 42 48 ตามลำดับเนาะ ซึ่งจำนวนเหล่านี้นะคะจะเป็นผลคูณของ 6 หรือเป็นพหุคูณของ 6 นะคะ แสดงว่าจำนวนเหล่านี้ 6 หารได้ลงตัวนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าผลคูณร่วมของ 4 และ 6 นะคะจะได้แก่ 12 24 36 48 60 นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็นะคะผลคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดเลยนะคะของ 4 และ 6 นะคะก็คือ 12 เราจะเรียก 12 นี้ว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของ 4 และ 6 นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะจากสถานการณ์นี้นะคะ นักเรียนจะเห็นคำสำคัญนะคะ ที่นักเรียนยังไม่เคยคุ้นตาเลยนะคะ 3 คำด้วยกันนะคะคำแรกก็คือคำว่าพหุคูณนะคะ ซึ่งพหุคูณของจำนวนนับใดๆนะคะ จะเป็นผลคูณของจำนวนนับนั้นนะคะ ซึ่งสามารถหารด้วยจำนวนนับนั้นได้ลงตัวเนาะ คำที่2นะคะก็คือคำว่าผลคูณร่วมนะคะ ผลคูณร่วมของจำนวนนับตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปนะคะ จะเป็นจำนวนนับที่หารด้วยจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนะคะ แล้วก็คำที่ 3คำว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าค.ร.น.นะคะ ค.ร.น.ของจำนวนนับตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปนะคะ จะหมายถึงจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หารด้วยจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูวิธีการหาค.ร.น.กันเลยค่ะ การหาค.ร.น.นะคะจะมีวิธีการหาอยู่ด้วยกัน3วิธีนะคะโดยเริ่มจากวิธีที่1นะคะก็คือโดยการหาตัวคูณร่วม วิธีที่2ก็คือโดยการแยกตัวประกอบนะคะแล้วก็วิธีที่3นะคะก็คือโดยการหารซึ่งวันนี้นะคะครูจะทำแบบวิธีที่1นะคะโดยการหาตัวคูณร่วมให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะจงหาค.ร.น.ของ3และ5นะคะโดยการหาตัวคูณร่วมนะคะขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยค่ะก็เริ่มจากไปหา ผลคูณของแต่ละจำนวนมาก่อนนะคะจากนั้นก็ไปดูว่าผลคูณร่วมนะคะได้แก่เลขอะไรบ้างนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดได้แก่เลขอะไรนะคะจำนวนนั้นก็คือค.ร.น.นั่นเองวิธีทำนะคะครูก็เริ่มเลยนะคะเริ่มจากหาจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ3นะคะซึ่งผลคูณของ3ก็จะได้แก่3 6 9 12 15 18 21 24 27 30นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเครื่องหมายจุลภาคแล้วก็จุด3จุดต่อท้ายนะคะแบบนี้มันหมายความว่ามันจะมีตัวอื่นๆอีกนะคะครูก็จะละไว้เท่านี้เนาะ ต่อไปนะคะครูก็จะหาจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ5นะคะซึ่งก็จะได้แก่5 10 15 20 25 30 35 40แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอครูได้ผลคูณของแต่ละจำนวนนะคะครูก็มาดูว่าผลคูณร่วมของ3และ5เนี่ยมันได้แก่อะไรบ้างนะคะซึ่งผลคูณร่วมนะคะก็คือจำนวนที่มันมีเหมือนกันนะคะซึ่งจากข้อนี้นะคะตัวเลขที่มันมีเหมือนกันก็คือเริ่มจาก15 30นะคะไปเรื่อยๆเนาะทีนี้นะคะจาก2จำนวนที่ครูยกมาให้นักเรียนดูนะคะตัวที่น้อยที่สุดก็คือ15นะคะเราจะเรียก15นี้ว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของ3และ5นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ค.ร.น.ของ3และ5ก็คือ15นะคะซึ่งคำตอบในข้อนี้ก็เลยตอบ15นั่นเองค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่1ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2เนี่ยนะคะจะต่างกับตัวอย่างที่1นะคะตรงที่มันเพิ่มมาอีกจำนวนหนึ่งเป็น3จำนวนนะคะซึ่งโจทย์มันบอกว่าจงหาค.ร.น.ของ6 8และ12นะคะวิธีการทำก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือเริ่มจากไปหาผลคูณของแต่ละจำนวนก่อนนะคะแล้วก็ไปหาผลคูณร่วมสุดท้ายก็ไปหาผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะเราก็จะได้ค.ร.น.ออกมาครูก็จะเริ่มจากหาจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ6ก่อนนะคะซึ่งจะได้แก่นะคะ6 12 18 24 30 36 42 48 54 60นะคะจุดๆนะคะ ต่อไปนะคะ หาจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 8 นะคะ ก็จะได้แก่นะคะ เริ่มที่ 8 ก็จะเป็น 8 16 24 32 40 48 56 64 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนสามารถเขียนต่อได้เองเลยนะคะ สุดท้ายนะคะจำนวนนับที่เป็นผลคูณของ 12 นะคะ ก็จะได้แก่ 12 24 36 48 60 นะคะ จุดๆๆนะคะ มีต่อได้อีกนะคะ พอเราหาผลคูณของจำนวนครบทั้ง 3 จำนวนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูว่าผลคูณร่วมนะคะ หรือตัวที่มันมีเหมือนกันเนี่ยนะคะ คือเลขอะไรบ้างนะคะ เราก็จะเจอนะคะ เลขที่มันมีเหมือนกันก็จะมี 24 48 นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ เนาะ ดังนั้นเราก็จะได้ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ ของ 6 8 และ 12 ก็คือ 24 นะคะ ดังนั้นค.ร.น.ของ 6 8 และ 12 ก็คือ 24 ดังนั้นคำตอบในข้อนี้เราก็เลยตอบ 24 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ครูให้นักเรียนดูนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้ทำกันในชั่วโมงนี้นะคะ ส่วน 2 ข้อนี้นะคะ ครูคิดว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ นักเรียนคงทำกันได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ